สวัสดีค่ะพบกับรายการ Y for You คืนนับดาวรวมพลคนเหงาที่รอใครสักคนเข้ามาเติมเต็ม กระแสแรงตั้งแต่เปิดตัวสำหรับคืนนับดาว ละครฟอร์มใหญ่จาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี เพราะเป็นการโคจรมาพบกันของสองขวัญใจอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ และไบร์ทวชิราวิชญ์ชีวอารี จนกระทั่งเมื่อละครออกอากาศ ฐานแฟนคลับโลกออนไลน์ก็ขานรับจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในทุกๆตอนที่ออกอากาศ สวนทางกับเรตติ้งที่อยู่ในระดับเลขศูนย์ ซึ่งหากวิเคราะห์กันดีๆ กลุ่มแฟนละครของช่องนี้ก็หันหลังให้จอทีวีไปเกือบหมดแล้ว แต่ไปชมผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆแทน ดังนั้นตัวเลขเรตติ้งเท่านี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก นับดาว เป็นเรื่องราวของนับดาว ใหม่ดาวิกาโฮเน่ พิธีกรรายการโฮมช้อปปิ้งผู้สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ เพราะอยู่ในบริษัทของมินจุน เฟยภัทรเอกแสงกุล เจ้านายที่ทั้งเหยียดเพศและเผด็จการ โชคดีที่มีแทนคุณ ออบจุมพลอดุลกิติพร โปรดิวเซอร์ที่เป็นเพื่อนสนิทและแอบปลื้มนับดาวคอยช่วยเหลือ แล้ววันหนึ่ง นับดาวก็ได้พบกับคิมหัน ไบร์ท วชิราวิชญ์ชีวอารี เพื่อนบ้านพูดน้อยผู้หาเรื่องแวะเวียนมาหาเธออยู่บ่อยๆ โดยที่นับดาวจำไม่ได้ว่าเขาคือม้าเต๋อ หลานรหัสสมัยเรียนมหาวิทยาลัย คิมหันแอบชอบย่ารหัสคนนี้มานาน แต่ด้วยความเป็นคนเก็บตัวจึงไม่รู้จะเข้าหาอย่างไร จึงใช้วิธีซื้อของจากรายการโฮมช้อปปิ้งของนับดาว แล้วเข้าไปปรึกษานับดาวบ่อยๆ ในขณะเดียวกัน เขาก็มีร่างอวตารเป็นลุงหนวดในโลกออนไลน์ คอยให้กำลังใจนับดาวอยู่เสมอ กลายเป็นเรื่องราวความรักโรแมนติกของหนุ่มสายซัพพอร์ต ที่ต้องเก็บซ่อนตัวตนจากคนที่รัก ติดตามชมละครคืนนับดาว ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า